ก็ประมาณนั้นนะครับ ลิตรหนึ่งคือค่า normal ถ้า จำไม่ผิดนะครับ paper ตอนนั้นที่ทำออกมาค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ 1,200 ซีซี นะครับ ล่าสุด robotic ทำ เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว น่าจะ bleed ไม่เกิน 100 นะครับ เพราะเครื่องมือไม้เครื่องมือดีมากนะครับ bleeding เราจะลดลงอย่างกระซวกโคกฮากเลย ถ้าเราไม่เกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับ โอเค นี่ก็ที่ แล้วก็ complication ไม่แตกต่างใน 2 กลุ่มนี้ complication ไม่แตกต่าง เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนะครับ ตัว robotic มีประโยชน์ในที่บอกไปคือฟื้นตัวได้เร็ว bleeding น้อยกว่า โดยที่ oncologic outcome เท่ากันนะครับ โอเคผมขอข้ามไปเร็วๆนะครับ คราวนี้มาดูด้านเขาเรียกว่า pentafecta หรือ trifecta ในคนไข้ที่ทำ robotic มีอะไรคือ robotic สามารถเลาะ node ได้เกิน 16 node ไหมนะครับ มี complication ต่างกันไหม มี one year related sequence ของ urinary diversion ที่มีปัญหาไหม recurrence free แตกต่างกันไหม negative surgical margin แตกต่างกันไหม สรุปเทียบกับ open ก็ไม่แตกต่างนะครับ เพราะฉะนั้นในปัจจุบัน robotic เทียบกับ open เทียบเท่ากันเลยนะครับ ดีกว่าอยู่ 2 เรื่องก็คือเสียเลือดน้อยกว่ากับกลับบ้านเร็วกว่านะครับ ก็ขึ้นอยู่พวกท่านทำพวกอาจารย์ทุกท่านจะสนใจหรือเปล่า ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณสัก 250,000 ตอนนี้นะครับ ต่อเคสส่งมาได้นะครับ คราวนี้ อีกอันหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนใน ยุคของผมดีกว่านะครับ ก็คือการเลาะต่อมน้ำเหลือง สมัยก่อนเราจะบอกเลาะต่อมน้ำเหลืองต้องเลาะให้เยอะ เกิน 25 node ถือ standard นะครับ ใครเลาะไม่ถึง 25 node ถือว่ากระจอกมากนะครับ ซึ่งผมก็เลาะไม่เคยถึงเลยนะครับ เพราะผมก็มีความเชื่อของผมเหมือนกันนะครับ ว่ามันมีประโยชน์จริงหรือเปล่า ในปัจจุบัน research ออกมาชัดเจนแล้วนะครับ เราแบ่งเป็น 2 ยุค ยุคแรกคือยุคก่อนมี Neo Adjuvant research ล่าสุดออกมาแล้วนะครับว่าการเลาะ extended กับการเลาะ limited ไม่แตกต่างกันนะครับ ด้าน oncologic outcome เราจำเป็นต้องไปเลาะ extended สูงๆไหม ในปัจจุบันก็เริ่มมีความเชื่อด้านนี้ลดลงเรื่อยๆ โดยเฉพาะในคนไข้กลุ่มไหนครับ ในคนไข้ที่กลุ่มที่เป็น negative by imaging คือ CT ไม่เจอ node เลยจำเป็นต้องไปเลาะสูงไหม ไม่จำเป็นนะครับ เลาะแค่ standard เพียงพอนะครับ อันที่ 2 พอเข้ามาสู่ยุค ผมขอข้ามเลยยุค neo adjuvant เริ่มให้ neo adjuvant เยอะๆ เวลาเราให้ neo adjuvant ไปทุกคนจะทราบ เวลาไปเลาะ node node เลาะยากขึ้น อันที่ 2 คือ node ได้น้อยลง เขาก็เลยเริ่มมาดูว่า เอ๊ะ และความเลาะ node ยังมีความจำเป็นอยู่ไหม เพราะการให้ neo adjuvant ก็เข้าไปฆ่าเซลล์ที่เป็น micrometastasis เหมือนกับการเลาะ node เหมือนกัน นะครับ Data ออกมาชัดเจนนะครับว่าทั้ง 2 กลุ่มที่เลาะ node ได้เกิน 15 node กับไม่เกิน 15 node ไม่แตกต่าง นะครับ เลยทำให้เทรนด์การเลาะ node ในปัจจุบันเนี่ยอยู่แค่ถ้าในกรณี negative imaging นะครับ เลาะ standard น่าจะเพียงพอ ในส่วนตัวถ้า positive imaging หรือ positive ใน intra-op ผมยัง prefer ที่จะเลาะ extended อยู่นะครับ แต่ถ้า negative imaging เนี่ยเดี๋ยวนี้ผมเลาะแค่ standard ถึงแค่ common iliac bifurcation เพียงพอนะครับ